ได้เลยครับ ในที่สุดเราก็เข้าไปในแลบลับของคุณเมวี่ได้แล้วนะครับ Open it Open มันเลย นี่ก็จะได้เจอ ฉากนี้นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกมนักสืบหลอนกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนเล่นกันต่อนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับ
สำหรับคนที่อยากจะให้ช่อง JOETHZ ทำคลิปเกมจีบสาวออกมาเยอะๆก็ฝากโดเนทที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าในช่อง YouTube นี้ไม่ได้เปิดรับรายได้จาก YouTube แต่เปิดรับรายได้ที่เว็บปลาทองเท่านั้นนะ ก็ฝากโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยแล้วกันนะ ส่วนสิทธิพิเศษในเว็บปลาทองก็จะมีเกมจีบสาวมาแนะนำนะ ก็จะมีแต่เกมเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้เลยนะสำหรับสมาชิกนะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยครับ อันนี้ต่อจากตอนที่แล้วแบบเด๊ะๆเลยเนาะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ นี่พอเรากดแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ฉากของโซเฟียเลยนะครับ ก็คือโซเฟียเซ็งๆนะครับ เธอเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ นี่เลยพระเอกบอกว่าเธอไม่เล่นเกมเหรอ เธอบอกว่าฉันจะเล่นเกมทุกวันเลยหรืออะไรงี้นะ แล้วเธอก็ไม่มีอะไรทำนะครับ แล้วก็ส่งข้อสอบไปแล้ว แล้วก็ผลสอบออกมาแล้ว แล้วเธอก็เรียนแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรทำนะ <laughs> ไม่มีอะไรอีโซเฟียนี่แปลกๆไปนะครับ พระเอกก็ว่าอย่างนั้นเนาะ และทีนี้เรากลับขึ้นไปที่บนห้องนะครับ แล้วก็ไปหาอีเจมีอานะครับ ที่ห้องมัน นี่มันก็ร้องโวยวายนะครับ แล้วเราก็เปิดประตูเข้าไป นี่ แล้วเราจะได้เจอกับเธอนะครับ นี่ แล้วเธอก็กิน Slurpee ไปนะ แต่ไม่แน่ใจว่าใน เนื้อเรื่องนี้นะครับ เราต้องไปซื้อ Slurpee มาก่อนหรือเปล่านะ ถึงจะเจอฉากนี้ได้นะครับ ก็ถ้าเอาให้ชัวร์นะ เราไปซื้อ Slurpee ที่ร้านค้าก่อนเนาะ แล้วก็มาหาเธอนะครับ ถ้าไม่มีฉากนี้เกิดขึ้นเนาะ นี่เลย แล้วก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่เธอกิน Slurpee เข้าไปนะครับ เธอก็บอกว่ารู้สึกแปลกๆในตัวของเธอน่ะ ฉันคิดว่าฉันจะท้องแล้ว เอางานเข้าแล้วนะครับ และเธอก็บอกด้วยนะ ฉันอาจจะท้อง เพราะว่าฉัน แบบว่าไปช่วยตัวเองมา แล้วฉันก็ท้องไปเรียกว่าจะบ้าแล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ และทั้งสองก็คิดนะครับ แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะ และพระเอกก็ เฮ้ย หรือว่าจะเกิดจากไอ้แมลงมุมวันนั้น ไอ้สัตว์ประหลาดแมงมุมน่ะ เหมือนเอเลี่ยนมันบุกมาที่ห้องของเธอ หรือมันอาจจะทำให้เธอท้องก็ได้ และเธอก็บอกว่าฉันคงไปทำงานที่ร้านไม่ได้แล้วนะ ถ้าฉันท้องเนี่ย ฉันรู้สึกแปลกๆในตัว และทั้งสองคนก็ไม่รู้นะว่าจะต้องทำยังไงต่อนะ แล้วก็ไม่รู้สาเหตุด้วยนะว่าเธอท้องได้อย่างไรนี่เองครับ และไม่รู้ว่าท้องมันจะป่องออกมาหรือเปล่านะครับ เธอรู้สึกเหมือนเธอท้องซะงั้นเชียวนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ทำ quest อื่นต่อไปด้วยเนาะ นี่เลยกดไปที่แผนที่นะครับ ตอนดึกไปที่บาร์ นี่ พอเรามาที่บาร์แล้วครับเลือกไปที่ข้อ1นี่ มันก็จะมีเครื่องหมายตรงนี้ขึ้นมานะถ้าใครเล่นเหมือนผมนะครับนี่ หรือว่าเล่นไปเรื่อยๆถ้าเรามีเครื่องหมาย Y แดงนี้ขึ้นมาแสดงว่าตัวเกมนี้ปลดล็อกตัวละครในบาร์แล้วนะครับถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่านี่ผมเล่นจนจบหมดแล้วนะสลับตัวละครที่อยู่ในบาร์เนาะแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่นี่ ไม่ได้เล่นไว้นะเล่นใหม่เลยแล้วกันเนาะเผื่อใครอาจจะติด quest สาวในบาร์เนาะโอเค เดี๋ยวเราคุยกับเจชาแนลนะครับคนนี้นะนี่ชื่อโคเท่แล้วต้องมีตังค์250ด้วยนะแต่ว่าในช่องแจกตังค์999ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ซื้อได้ซ้ำเรื่อยๆด้วยนะ โอเคเราซื้อ ไวน์มาเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะมาหาเจคนนี้ได้นะครับนี่ แล้วพอเรามาหาเธอแล้วนะครับเธอก็จะบอกเราว่าเธอชื่อเอเลนอร์และเธอก็ชอบแดกเบียร์มากนะครับ <laughs> อ่ะเธอก็ถามเรานะว่าไอ้ไวน์ที่คุณซื้อมานี่มันทำมาจาก บ่มมาจากถังไวน์อะไรแล้วก็ตอบไปว่าไม้โอ๊กนะต่อข้อ3และไอ้ไวน์ที่คุณเอามาเนี่ยมันบ่มมาแล้วกี่เดือนแล้วก็ตอบไปที่32เดือนเนาะ32เดือนนี้เราได้ข้อมูลมาจากน้องชาแนลเมื่อกี้เนาะเราต้องอ่านเนื้อเรื่องด้วยนะถึงจะจำได้ และไอ้ไวน์นี่มันมาจากเมืองไหนนี่แคลิฟอร์เนียจ้ะต่อข้อ3นี่เลย อุ้ยคุณนี่มันเก่งไม่เบานั่นเนี่ยแล้วเราก็เล่นเกมกับเธอนะครับคุยไปเรื่อยเลยนะครับถามนู่นนี่นั่นนะครับแมทตึงจริงๆเจ๊คนนี้ แล้วเราก็บอกว่าโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะขอกลับไปนอนก่อนดังนั้นเชียวนะครับพระเอกเนี่ยทำไมไม่ต่อครับเนี่ยโอเค ที่เราก็กลับมานอนแล้วครับนี่ quest วันนี้ก็จะจบลงตรงนี้โอเคป่ะ แต่ยังไม่หมดนะ ที่นี่ครับให้เราไปหาเจโซเฟียในตอนบ่ายเนาะมันจะเป็นเหตุการณ์สุ่มนะอาจจะไม่เจอในวันนี้เลยนะครับปรับเวลาไปตอนบ่ายแล้วก็ มาที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะ ไม่แน่ใจว่าจะเจอทุกวันหรือเปล่านะครับพอเรามาหาเธอแล้วนะครับเธอก็จะเซ็งๆเหมือนเดิมนั่นแหละนะเราก็ถามเธอเหมือนเดิมนะว่าจะเล่นเกมไหมเนี่ยเธอบอกว่าไม่เล่นไม่เล่นนะแล้วเราก็ งงนะครับเฮ้ยเธอเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วเราก็ถามหาเธอถามถึงเธอนะว่าเฮ้ยเธอชอบ นักร้องคนนึงนี่หว่าอะไรเงี้ย เธอก็บอกว่าใช่แต่ฉันซื้อซีดีเขาไม่ทันแล้วมันหมดแล้วเพจก็ไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลย ขอเอาจอยไปซ่อมนะบอกว่าจอยมันเสียอะไรอย่างงี้เนาะแล้วทีนี้เราก็ไปหาไอ้โม ไอ้โมก็ไปที่ห้างสรรพสินค้านะครับเดอะมอลล์บางกะปิอีกแล้วครับท่าน แล้วก็คุยกับมัน แล้วก็บอกว่าเอ้ยโมเพื่อนรักซ่อมจอยให้หน่อยสิมันก็บอกโอเคได้เดี๋ยวจะซ่อมให้ฟรีนะวันนี้ฉันรู้สึก แบบว่าใจดีมากแล้วก็รู้สึก เขาเรียกว่านะ รู้สึกยินดีมากเหมือนมันจะมีอะไรพิเศษนั่นเองครับและมันก็เอาจอยไปแล้วมันบอกว่าคืนนี้มาเอาจอยที่บ้านของฉันด้วยนะน่าจะซ่อมเสร็จอะไรเงี้ยหลังเลิกงานและทีนี้เราก็กลับไปที่บ้านแล้วก็ปรับเวลาให้กลายเป็นตอนไนนะครับดึกไนท์แมร์ แล้วก็ไปหาเจ้าโมเพื่อนรักนี่ตรงนี้ แล้วเราก็จะไปที่ บ้านของมันนะครับ นี่มันก็จะจอยมาให้เรานะครับ นี่ซ่อมเสร็จแล้วเพื่อนปรับเป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดเลยนะครับ แล้วมันก็บอกว่ารีบกลับไปเถอะแก เพราะว่าวันนี้เนี่ยฉันจะต้อง เดทกับสาวๆอะไรเงี้ย และเราก็ฮะมันมีเดทด้วยเหรอเดทกับมีอาไม่ใช่เหรอให้มันแกชอบมีอาไม่ใช่เหรอมันก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะมีอาก็เป็นเหมือนตัวละครสมมติที่ฉันชอบนะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยฉันก็มีอีกคนหนึ่งที่ฉันชอบนะ และคนที่มันชอบนะครับก็คือซอย่า ซอย่าก็คือนักร้องนะครับ และซอย่าโลกมันกลมซอย่าก็คือนักร้องที่อีเจโซเฟียชอบมันเองพี่ก็ฮะชื่อคุ้นๆนี่ว่า แล้วมันก็กลับไปคุยกับไอ้โมนะครับ นี่เลย แล้วก็คุยกับมัน และไอ้โมนะครับ เนื้อเรื่องแบบว่าละเอียดเลยนะ ก็คือไอ้โมนี่มันได้สิทธิ์วิดีโอคอลกับหนูน้อย ซอย่านะครับมันได้สิทธิ์นะ เหมือนมันเป็นแฟนคลับอะไรอย่างงี้เนาะ มันโชคดี แต่ว่าวิดีโอที่คอมามันไม่ใช่วิดีโอแบบสดๆนะ เป็นวิดีโอส่งมาเฉยๆนะครับ ตอนแรกก็เถียงกันนะว่า เอาวิดีโอเฉยๆนั่นเนี่ย ไม่ได้คอกันจริงๆนี่อะไรเงี้ย แต่มันก็ให้เหตุผลว่าเฮ้ยแค่นี้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ย และพระเอกก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยซอย่านี่มันเป็น อะไรนะ เป็นนักร้องที่โซเฟียรู้จักแล้วก็ชอบอะไรเงี้ย แล้วเราก็ขอซื้อซีดีกับมันนะครับ เนื่องจากมันมีซีดีรุ่น limited ทำออกมาแค่100ชุดเท่านั้น แล้วก็ขอซื้อด้วยเป็นเงิน2เท่านะครับ แต่มันไม่ขายนะครับ นี่เลย แล้วเราก็ ต้องแห้วไปนะครับ เอาซะงั้นเจียวโม มึงนี่ไม่ขายนะเนี่ย แล้วทีนี้เราก็ไปทำ quest พ่วงนะครับ <laughs> quest พ่วงก็คือมาหาอีเจคนนี้ใหม่ แล้วก็คุยกับมันเลยนะ นี่คุยเยอะจริงๆ ผมก็เลย skip ไปซะงั้นเชียว <laughs> โอเค ทีนี้เราก็กลับไปนอนที่บ้านเลยครับ เดี๋ยวกดผิด นี่มีอีกสาวคนหนึ่งที่เราจะต้องจีบเลยเนาะ เราต้องจีบอีลินอร์ให้หมด ให้ผ่านก่อนเนาะ นี่ครับ ปรับเวลามานอนเลย โอเค ทีนี้ครับ ในตอนเช้าให้เราไปที่ห้องน้ำ ไปที่ห้องน้ำเราจะได้เจอกับมีอานะ อยู่ไหนว่าห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำ เอานี่ไงมีอาอยู่ตรงนี้ว่ะ นี่ มาที่ห้องน้ำในตอนเช้าเช็คทุกครั้งเลยนะครับ เราจะได้เจอกับมีอาที่อยู่ในห้องน้ำนะ ก็มาเช็คในทุกเช้า เช้านี้ไม่มีนะ แสดงว่ามันเป็นฉากสุ่มนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็ ไปหา ไปแลบนะ เพื่อไปหาคุณเมวี่นะครับ พอเราไปถึงแล้วนะครับ คุณเมวี่กลับหายไป เอาหายไปไหนวะเนี่ย หาเธอไม่เจอเลย แล้วเราก็ค้นหาเธอนะครับ แล้วตัวเกมนั้นมันจะให้เราใส่รหัสตรงนี้นะครับ แต่เรายังไม่รู้รหัสเนาะ นี่เลย แล้วเกมมันก็จะบอกใบ้เรานะครับ ว่ารหัสมันอยู่ไหน แล้วก็ค้นหาตามจุดต่างๆเนาะนี่เลย ตามหาตามจุดต่างๆ มันก็จะมีคำใบ้บอกอยู่นั่นเองครับ ก็หาดูนะ แต่ช่อง JOETHZ นะครับเฉลยมันเลยละกันนะครับ นี่ไม่ต้องไปหามันเหนื่อยนะ กดไปที่ตรงนี้เลย นี่ เฉลยข้อสอบไม่ใช่นี่เฉลย password ของคุณเอเลนอร์นะเฮ้ยไม่ใช่ของคุณเมวี่เนาะไม่ต้องไปหามันเหนื่อยนะครับ เขาเรียกว่านะ ไอ้ password นะครับก็คือ big นี่ big B R เฮ้ย BREASTE หมายถึงหน้าอกใหญ่นั่นเองครับนี่รหัสคอมพิวเตอร์ของเธอเดี๋ยวผมจะเขียนใส่จอไว้ด้วยแล้วกันนะ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นมันลางมาก โอเค แล้วก็กด enter นี่ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือใส่ผ่านนะครับ แต่ยังไม่ผ่านเนาะเราต้องกดซ้ำไปที่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ มันจะถามหาวันเดือนปีเกิดของคุณเมวี่นะครับโคตรยากเลยนะแล้วก็ตอบไปวันที่ 12 เดือน 10ก็คือวันที่ 12 เดือนตุลานี่เองครับ แล้วก็กด enter นี่เข้าได้แล้วครับทุกคนนี่ โคตรยากเกมนี้มันจะยากไปไหนเนี่ย แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้แล้วเราก็ได้รหัสห้องแลบมานี่ครับ รหัสก็คือ 29126นี่แค่นี้เลยนะโอเค แล้วทีนี้เราก็เอารหัสนี้ไปใส่ด้านหลังตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่นะ รหัสตรงนี้ก็คือรหัสเมื่อกี้เนาะ29126 แล้วก็กด enter ฮึบ นี่ แล้วเราก็จะเข้าได้แล้วครับ กดไปที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่ข้อ1ได้เลยครับ ในที่สุดเราก็เข้าไปในแลบลับของคุณเมวี่ได้แล้วนะครับ Open it Open มันเลย นี่ก็จะได้เจอ ฉากนี้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกลับมาที่บ้านแบบอัตโนมัติเลยเนาะ และในห้องวิจัยเนี่ยเราก็แอบเห็นว่าคุณเมวี่เนี่ยกำลัง แอบวิจัยสารเร่งหน้าอกโตอยู่นั่นเองครับ ก็คือคุณเมวี่เนี่ยแกหน้าอกเล็กเนาะแกก็กำลังวิจัยทำให้ <laughs> หน้าอกของแกโตขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นเหตุผลที่เธอล็อกห้องไว้นั่นเองครับ และรหัสก็อยู่ในคลิปนี้แล้วนั่นเองครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาสอนเล่นกันต่อนะ ฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHZ ทำคลิปออกมาเยอะๆ ก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม